ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะกับ
กับ MMChannel ค่ะ แล้ววันนี้นะคะไมดี้ก็มาอยู่นอกสถานที่นะคะนะคะ ที่ชลบุรีนะคะ เป็นร้านหน้ามนหนมหวานนะคะ ก็เลยถือโอกาสได้อัดคลิปนะคะวิดีโอ อี พี แปด นะคะ ที่จะมาแชร์เทคนิคนะคะ เกี่ยวกับการใช้กลยุทธ์การเทรดแบบง่ายๆนะคะ ที่ไมดี้ก็ใช้เองนะคะ เราก็เลยคิดว่าอยากที่จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้ลองนำไปใช้เช่นเดียวกันค่ะ
เองได้นะคะ งั้นระบบนี้เป็นอย่างไรนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะกับ episode แปด นะคะ นั่นก็คือ Easy Trend Trading Strategy นะคะ งั้นเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยไมดี้จะมาพูดหัวข้ออะไรให้กับเพื่อนๆฟังบ้างค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะไมดี้อยากที่จะบอกเพื่อนๆทุกๆคนนะคะว่า บนเส้นทางของการเทรดนะคะ forex เนี่ยมันมีทั้งอุปสรรคที่ยากนะคะ บางทีเราก็เหนื่อยนะคะ หรือว่าท้อบางครั้งเทรดไปเนี่ยนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะชนะในการเทรดทุกครั้งเสมอไปนะคะ อาจจะมีบางครั้งเนี่ยที่การเทรดของเรานะคะ แพ้ติดๆกันหลายๆครั้งนะคะ จนเรารู้สึกว่าเราเริ่มท้อนะคะ หรือแบบไม่อยากที่จะทำมันแล้วนะคะ แต่ไมดี้อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นการทำอาชีพอะไรนะคะ มันจะมีคนสำเร็จเพียงแค่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วนอกนั้นก็คือคนที่ล้มเหลวนะคะ หรือว่าคนที่ยอมแพ้ออกไปจากตลาดซะก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยไมดี้นะคะ อยากจะฝากเพื่อนๆไว้กับคำคมหนึ่งนะคะ เป็นของคุณ Wallace D. Wattles นะคะ ที่เขาพูดเอาไว้ว่า You already have within you everything you need to turn your dream into your reality นั่นก็คือว่าคุณนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ที่จะทำให้ความฝันของคุณนั้นเป็นจริงนะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณนะคะสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการทำอะไรก็ตามนะคะ เพราะว่ามันเกิดจากศักยภาพที่อยู่ภายในของตัวคุณนะคะ เพียงแต่แค่รอการฝึกฝน แล้วก็นำมันออกมาใช้อย่างถูกทางนั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยไมดี้จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆเนี่ยจะมีหัวข้ออะไรบ้างนะคะ สำหรับ topic นะคะที่ไมดี้จะพูดในวันนี้นะคะ ก็อยากจะเกริ่นนำนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการดูเทรนนะคะ ในตลาด forex นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทรนที่เป็น major trend นะคะ นั่นก็คือเทรนหลัก หรือว่าการดู minor trend นะคะ แล้วก็จะมาดูกันว่าการเปลี่ยนเทรนของกราฟนะคะ เราจะหาจุดนั้นได้อย่างไรนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูกันว่า strategy นะคะ ในการเทรดแบบง่ายๆเนี่ยที่เรายังคงเทรดแบบมีเทรนนะคะ เพราะว่าเทรนเนี่ยคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยไมดี้จะเน้นการเทรดตามเทรนอยู่สองแบบนะคะ นั่นก็คือเทรดแบบ Breakout นะคะ หรือว่าเทรดแบบว่าเป็นการเปลี่ยนเทรนนะคะ เราเรียกว่า Start Trend Trading นะคะ เราเทรดแบบที่สองเนี่ยไมดี้จะขอเรียกว่าเป็น Trend Following นะคะ นั่นก็คือเราจะเทรดจังหวะที่กราฟเนี่ยมีการ Pullback กลับลงมานะคะ หรือว่ากลับขึ้นไป และสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวไมดี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูกราฟจริงนะคะ แล้วก็การเข้าเทรดจริงๆกันนะคะ
งั้นก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนนะคะ เพื่อนๆนั่นก็คือว่าเราจะดูเทรนด์ของตลาดได้อย่างไรนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ กับทฤษฎีของ Dow Theory นะคะ ถ้าจากรูปนี้นะคะ เป็นกราฟของคู่เงินนะคะ ยูโรนะคะ ยู เอส ดี ที่ time frame เอช หนึ่ง นะคะ เราก็จะเห็นว่านะคะเพื่อไมดี้ว่าสวิงของกราฟเนี่ย ก็สามารถที่จะตีสวิงได้ประมาณนี้ก่อนนะคะ ทีนี้ ถ้าเราดูดีๆนะคะ ตรงช่วงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ กราฟจะมีลักษณะเป็น downtrend นะคะ ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะ กราฟนะคะ มีลักษณะของการทำ high ที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ low ที่สูงขึ้นนะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยคือเป็น up trend นะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็มีการทำ swing high ที่ต่ำลงและ swing low ที่ต่ำลงนะคะ นั่นก็คือ downtrend นะคะ แต่นะคะไมดี้จะบอกว่า เทรนต่างๆตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น downtrend uptrend และ downtrend ฝั่งขวามือนี้นะคะ เราจะเรียกอย่างนี้นะคะว่ามันคือ minor trend นะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันคือเทรนย่อยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเทรนหลักมันคืออะไรนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจมากขึ้น งั้นเดี๋ยวเรามาดูรูปในสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าดูกราฟนะคะ ไมดี้จะตีลักษณะของเทรนนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ โดยที่เราจะเห็นนะคะว่าเราจะมองเป็นสวิงรอบใหญ่นะคะ เราจะไม่ได้สนใจสวิงย่อยนะคะ ที่อยู่บริเวณอย่างนี้นะคะ เนื่องจากว่าไมดี้อยากจะให้เพื่อนๆดูเป็นลักษณะของ การมองเทรนภาพรวมนะคะ ทีนี้พอเราตีลักษณะของเทรนภาพรวมได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าบริเวณจุดกลมๆนี้นะคะ ก็คือจุดหมุนนะคะ หรือว่าบริเวณที่เป็นจุดสวิงของกราฟค่ะ ตรงนี้นะคะมันคือจุดที่เป็น swing high นะคะ แล้วตรงนี้ก็คือจุดที่เป็น swing low นะคะ ทีนี้ถ้าตามทฤษฎีของ Dow Theory นะคะ เราสามารถตี trend line ได้นะคะ ดังนี้ค่ะ ก็คือเริ่มต้นจากบนสุดนะคะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเทรนนะคะ มายังจุดสวิงครั้งล่าสุดนะคะ แล้วตรงนี้ก็สามารถตี trend line ได้เช่นกันนะคะ ถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย มันคือลักษณะของ downtrend นะคะ ดังนั้นเนี่ยบริเวณที่เป็นแบบนี้นะคะ มันคือ minor trend แต่ว่าเทรนหลักของเขานะคะ หรือว่า major trend เนี่ย มันก็คือ downtrend นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับเมื่อสักครู่นี้นะคะ มันเป็นการดูเทรนของกราฟนะคะ โดยอาศัยทฤษฎีของ Dow Theory นะคะ แต่ว่าทีนี้ไมดี้อยากจะมาแชร์เครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่มันใช้ เป็นตัวช่วยนะคะ ในการดูเทรนของกราฟนะคะ นั่นก็คือการใช้เส้น อี เอ็ม เอ นะคะ โดยที่สีชมพูนี้นะคะ ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ นะคะ ที่ period ยี่สิบ นะคะ และส่วนเส้นสีดำนี้นะคะ ก็คือเส้น exponential นะคะ moving average หรือว่าเส้น อี เอ็ม เอ ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราเห็นจากรูปนี้นะคะ จะเห็นว่าเส้นกราฟนะคะ candle เนี่ย มันยืนอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สีดำนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย เทรนหลักของเรานะคะ เราก็สามารถที่จะบอกได้เช่นกันนะคะ ว่าเทรนหลักของกราฟเนี่ย ก็คือเป็น เทรนที่เป็นเทรนขาขึ้นนะคะ แต่ว่าบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นี้นะคะ จะเห็นว่ามีการ วิ่งนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปตามพฤติกรรมของกราฟราคานะคะ ที่มีการ ขึ้นนะคะ แล้วก็มีการย่อลงนะคะ เป็นลักษณะ pullback หรือว่าเป็น downtrend ช่วงสั้นๆนะคะ แล้วก็กลับมาขึ้นเหมือนเดิม ดังนั้นนะคะ การใช้ moving average เนี่ยก็สามารถช่วยให้เรานะคะ ดูเทรนหลักแล้วก็เทรนย่อยของกราฟได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วทำไม Mindy ถึงต้องมาพูดเรื่องการดู moving average ถูกไหมคะ เพราะว่าสำหรับกลยุทธ์ที่เราจะเทรดในวันนี้นะคะ มันคือกลยุทธ์ที่เรานะคะ จะใช้ อี เอ็ม เอ นะคะ มาช่วยเรานะคะ ในการหาจุดเข้าเทรดนั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ กับหัวข้อต่อมานะคะ นั่นก็คือ เราจะเทรดด้วยการดูตามเทรนหลักได้อย่างไรนะคะ โดยที่ Mindy จะแบ่งกลยุทธ์การเทรดนะคะ ออกเป็น สอง แบบนะคะ นั่นก็คือการเทรดแบบ Breakout นะคะ หรือที่เราเรียกว่าเป็นการเทรดจุดเริ่มต้นของเทรนเลยนะคะ นั่นก็คือเราจะหาจุดที่เทรนหลักนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะเริ่มเข้าเทรดณครั้งแรกที่เกิดขึ้นเลยค่ะ ส่วนการเทรดแบบที่สองนะคะ เราเรียกว่าเป็นการเทรดแบบ Trend Following นะคะ นั่นก็คือเราจะเทรดจังหวะที่กราฟนะคะ เป็นเทรนมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะหาจุดที่ราคานะคะ มีการย่อนะคะ เพื่อให้เราได้จุดเข้าที่ราคาได้เปรียบนะคะ นั่นก็คือเป็นกลยุทธ์การเทรดแบบ pullback นั่นเองค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆนะคะ มาดูกันกับกลยุทธ์แรกก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือการเทรดแบบ กลยุทธ์สตาร์ทของเทรนนะคะ หรือว่าเป็นการเทรดแบบ breakout นะคะ จากรูปนะคะอันนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็จะเห็นว่านะคะ Mindy จะมี อี เอ็ม เอ นะคะ ก็คือ moving average เนี่ย อยู่ที่ สอง ค่านะคะ ค่าแรกเส้นสีชมพูเนี่ยเป็น อี เอ็ม เอ เส้นเร็วนะคะ โดยที่ Mindy ตั้งค่าเป็น period เอาไว้ที่ ยี่สิบ นะคะ ส่วนเส้นสีดำเนี่ยเป็น moving average เส้นช้านะคะ โดยที่ Mindy จะตั้งค่าเอาไว้ที่ประมาณ period หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ทีนี้เนี่ย เมื่อเราตี trend line นะคะ จะเห็นว่าตรงบริเวณนี้นะคะ เราสามารถตี trend line ได้นะคะ โดยเป็นลักษณะของเทรนขาลงนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราเป็นคนที่ชอบเทรดกลยุทธ์แบบ breakout trend line นะคะ จะเห็นว่ามันจะมีจุดหนึ่งนะคะ ที่มันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะคะ ก็คืออันนี้เป็นเทรนขาลงถูกไหมคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่านะคะ มีลักษณะของแท่งเทียนนะคะ ที่เป็น bullish candle นะคะ แล้วสามารถที่จะ break out trend line เส้นสีน้ำเงินนี้ขึ้นมานะคะ เราปิดเหนือ trend line นี้นะคะ ถ้าถ้าเป็นคนที่เทรดแบบ break out เนี่ยก็จะเข้า order buy ทันทีถูกไหมคะ แต่ว่าจะเห็นว่าอะไรคะ พอเราเข้า order buy ไปเนี่ยกราฟกลับไม่ขึ้นไปนะคะ แต่ว่ากราฟเนี่ยมีการ Pullback กลับลงมานะคะ นั่นมันหมายถึงว่าอะไร มันไปชนบริเวณเทรนหลักนะคะ โดยที่ถ้ากลับจากรูปนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเทรนหลักของกราฟนะคะ มันเป็นเส้นสีดำเนี่ย มันคือเทรนขาลงนะคะ แต่ว่าเราไปเทรดหน้าขึ้นนะคะ โดยที่เหมือนเราไปสวนเทรนหลักนะคะ ดังนั้นเนี่ย การเทรดแบบนี้นะคะ มันเลยเป็นจุดที่เป็น false breakout นะคะ ก็คือเป็นการ breakout หลอกนะคะ ก็คือ minor trend เนี่ย มันเราบอกว่ามัน breakout กำลังจะเป็นเทรนขึ้นถูกไหมคะ แต่ว่า major trend ของเขาเนี่ยมันเป็นเทรนขาลง ดังนั้นเนี่ยการสวนเทรนหลักเนี่ยมันเลยน่ากลัวมากๆนั่นเองค่ะ แล้วยังไงล่ะคะ แล้วเราจะป้องกันการเกิด false breakout แบบนี้ได้อย่างไรนะคะ โดยที่จะไม่เทรดสวน โดยที่เราจะไม่เทรด minor trend เนี่ยไปขัดแย้งกับ major trend นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของ การใช้ moving average สอง เส้นนะคะ นั่นก็คือ ไมดี้จะใช้เส้น อี เอ็ม เอ fast นะคะ คือเส้นเร็ว โดยที่ตั้งค่า period ไว้ที่ค่าต่ำๆนะคะ ให้เป็นตัวที่บอก minor trend ของกราฟนะคะ หรือว่าเทรนย่อย แล้วใช้ อี เอ็ม เอ เส้นช้านะคะ หรือว่าตั้งค่าไว้ที่ค่าเยอะๆเนี่ย เป็นตัวบอก major trend นะคะ ก็คือเทรนหลักของกราฟค่ะ แต่ว่าในตัวอย่างของวันนี้นะคะ โดยที่ไมดี้จะยกตัวอย่างของคู่เงินยูโร ยู เอส ดี นะคะ ไมดี้ก็เลยจะตั้งค่า อี เอ็ม เอ เส้นเร็วนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ และใช้ อี เอ็ม เอ เส้นช้านะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โดยที่ค่าเหล่านี้นะคะ มันมาจากการ back test นะคะ แล้วก็เกิดจากการทดลองเพื่อหาค่า period ที่มันเหมาะสมกับคู่เงินนั้นๆ แล้วก็ time frame นั้นๆ นั่นเองค่ะ ค่ะ งั้นเราเห็นกันไปแล้วนะคะว่าการเกิด false breakout เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ แล้วเราจะป้องกันกรณีแบบนี้นะคะ ไม่ให้มันเกิดขึ้นกับเราได้นะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการเทรดกลยุทธ์ breakout นะคะ ที่ Mindy ใช้ในการเทรดนะคะ ซึ่งมันง่ายมากนะคะ โดยที่ Mindy จะใช้เส้น moving average นะคะ มาช่วยเพื่อนๆในการดูการเปลี่ยนเทรนนั่นเองค่ะ งั้นนะคะ step แรกเลยเนี่ย เราก็จะดูก่อนนะคะว่า major trend ของกราฟนะคะเป็นอะไรนะคะ แล้วเราจะหาจุดนะคะที่กราฟมีการเปลี่ยนเทรนหลักนะคะ โดยที่เราจะได้จุดเข้าที่เป็นจุดเริ่มต้นของเทรนนั่นเองค่ะ แล้ว step ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะหาจังหวะที่กราฟนะคะ มีการ break out major trend นะคะ แล้วเราก็จะหาจุดเข้าเทรดนะคะ โดยที่จะเป็น step ที่สามนะคะ นั่นก็คือเราจะใช้ตัว confirm นะคะ จุดเข้าเทรดนะคะ นั่นก็คือการใช้ parabolic SAR ค่ะ แล้วสุดท้ายเลยเนี่ย เราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าเราจะเซต ที ที นะคะ แล้วก็ เอส แอล อย่างไรค่ะ งั้นมาดู step ที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือการหา major trend ให้เจอก่อนนะคะ โดยที่ Mindy เนี่ยจะใช้ เส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ เป็นเส้นสีดำนี้นะคะ เพื่อเป็นการแบ่งฝั่งนะคะ อยู่ใต้ อี เอ็ม เอ คือเทรนลง อยู่เหนือ อี เอ็ม เอ นะคะ ก็คือเทรนขึ้นนะคะ ทีนี้ก็จะเห็นว่าจากรูปนะคะ กราฟราคานะคะ จะวิ่งอยู่บริเวณใต้ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ดังนั้นเนี่ย major trend ของเขานะคะ ก็เลยบอกได้ว่าเนี่ยแหละ ก็คือเป็นเทรนขาลงนะคะ พอดีไมดี้ลืมบอกไปนิดนึงนะคะ ว่าอันนี้เป็น step การเทรดนะคะของการเล่น breakout นะคะ โดยกรณีที่เราจะเข้า long นะคะ หรือว่าเข้า buy order นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ สำหรับ step ที่สองนะคะ นั่นก็คือเราจะรอให้ราคานะคะ มีการ break out major trend นะคะ หรือว่าเปลี่ยนจากเทรนขาลงเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ จะเห็นว่าแท่งสีฟ้าแท่งนี้นะคะ ราคานะคะสามารถที่จะปิดนะคะได้ เหนือนะคะเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ดังนั้นเราจะบอกเรานะคะว่าตรงนี้เป็นการ break out นะคะ กราฟนะคะ มีโอกาสนะคะที่จะเปลี่ยนจากเทรนขาลงนะคะ เป็นเทรนขาขึ้นนะคะ นะคะ ทีนี้เรายังไม่ confirm นะคะว่าราคาจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นหรือไม่นะคะ เราจะ หลีกเลี่ยงนะคะ จุดหลอกในการ breakout เนี่ยเราจะใช้เครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Parabolic เอส เอ อาร์ นะคะ นั่นก็คือเป็นหมวดของ indicator ที่อยู่ในหมวดของเทรนเช่นเดียวกันนะคะ จากรูปค่ะตรงนี้นะคะ เป็นแท่งเทียนที่สามารถ break out อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้นะคะ โดยที่ถ้าดู Parabolic เอส เอ อาร์ แล้วเนี่ย S A R นะคะสามารถที่จะอยู่นะคะ อยู่ใต้แท่งเทียนนี้ได้นะคะ นั่นก็คือเป็นลักษณะของการ confirm นะคะว่ากราฟนะคะกำลังจะเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ ค่ะทีนี้นะคะพอเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเข้า order buy ทันทีนะคะ เมื่อจบแท่งเทียนแท่งนี้นะคะ โดยที่เราจะตั้ง stop loss นะคะ อยู่ใต้แท่งนี้นะคะ บวกกับระยะ spread นะคะเผื่อให้กราฟนะคะ มีการสวิงตัวนิดนึงนะคะ เป็น เป็นจุด stop loss ของเรานะคะ ก็คือเส้นแดงนี้นะคะ แล้วก็ ที พี นะคะ กรณีที่เพื่อนๆนะคะ จะเอา risk ต่อ reward ratio หนึ่งเท่านะคะ ก็ตั้ง ที พี ที่ หนึ่ง เท่านะคะ ก็คือบริเวณนี้ แต่สำหรับใครนะคะที่ผ่านการ backtest กราฟมานะคะ ก็จะรู้ว่าราคานะคะมีโอกาสที่จะขึ้นไปนะคะ เกิน หนึ่ง เท่านะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอา อาร์ อาร์ นะคะที่มากกว่า หนึ่ง เท่าได้นะคะ ก็อาจจะตั้งเป็น ที พี สอง เท่าที่บริเวณนี้นั่นเองค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็คือขั้นตอนทั้งหมดนะคะ สี่ ขั้นตอนนะคะ ในการเข้าเทรด order buy นะคะสำหรับกลยุทธ์ Breakout หรือว่าการเทรดแบบจุดเริ่มต้นของเทรนนั่นเองค่ะ
ทีนี้ต่อมาเรามาดูกลยุทธ์การเทรดแบบที่สองนะคะ นั่นก็คือการเทรดแบบ Trend Following นะคะ หรือที่เราจะเทรดแบบ Pullback นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ สาม ขั้นตอนนะคะของการเข้าเทรดกรณี Long Entry นะคะ หรือว่าเป็นการเข้า Order Buy นั่นเองค่ะสำหรับขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เรานิยามให้เจอก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เทรนหลักแล้วเทรนย่อยของกราฟเนี่ยคืออะไรนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่สอง ก็คือเราจะรอนะคะให้กราฟนะคะมีการ pullback นะคะ แล้วก็ไปต่อในทิศทางของเทรนนั้นๆนะคะ โดยที่เราจะใช้เครื่องมือนะคะ มาช่วยหาจุดที่กราฟ pullback แล้วไปต่อนะคะ ด้วย parabolic เอส เอ อาร์ นั่นเองค่ะ และ step สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเราจะเข้าออเดอร์นะคะ แล้วก็ตั้ง ที พี และ เอส แอล ให้เหมาะสมค่ะ
ค่ะทีนี้เรามาดู step ที่หนึ่งก่อนนะคะ นั่นก็คือการนิยามเทรนหลักและเทรนย่อยนะคะ เงื่อนไขนะคะของการเทรดกรณี pullback นะคะ นั่นก็คือเราจะเทรดแบบเทรนหลักและเทรนย่อยเนี่ยจะต้องเป็นเทรนชนิดเดียวกันนะคะ กรณีจะเข้า long entry นะคะ หรือว่า buy order เนี่ยเทรนหลักต้องเป็น up trend นะคะ แล้วเทรนย่อยต้องเป็น up trend ด้วยค่ะ ทีนี้เราจะดูได้อย่างไรนะคะว่า ทั้งสองเทรนนี้นะคะ มันเป็นเทรนขาขึ้นด้วยกันทั้งคู่นะคะ ก็ให้เราใช้เส้น moving average นะคะสองเส้นมาช่วยเรานะคะ กรณีจะเป็น up trend ทั้งคู่เนี่ย แท่งเทียนนะคะต้องยืนเหนือ อี เอ็ม เอ เส้นเร็วนะคะ แล้ว อี เอ็ม เอ เส้นเร็วเนี่ยสามารถที่จะอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ เส้นช้าได้นะคะ ถ้าเห็นแบบนี้เนี่ยมันก็คือเป็น up trend ทั้งคู่ค่ะ ส่วนกรณี down trend นะคะ ก็ตรงกันข้ามกันค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนอย่างละเอียดนะคะ กับการเทรดแบบ pullback นะคะ โดยกรณีนี้นะคะ จะยกตัวอย่างของกรณีการเทรดหน้า long นะคะ step แรกเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนิยามให้เจอก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเทรนหลักเป็นอะไรแล้วเทรนย่อยเป็นอะไรนะคะ จากรูปเลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเส้นชมพูนะคะคือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะคะ ก็คือเส้นเร็วและเส้นสีดำนี้นะคะ คือ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ก็คือเป็นเส้นช้าค่ะ จากรูปนะคะจะเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยยืนเหนือ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ อี เอ็ม เอ เส้น ยี่สิบ เนี่ยก็สามารถที่จะยืนเหนือ อี เอ็ม เอ เส้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยแบบนี้นะคะเราจะนิยามได้เลยค่ะว่าเป็นลักษณะของ up trend ทั้งคู่อย่างแน่นอนนะคะ ต่อมาค่ะ step ที่สองนะคะ เราจะหาจังหวะนะคะที่กราฟนะคะ มีการ pull back นะคะ แล้วก็ไปต่อเนี่ย โดยที่เราจะใช้เครื่องมือหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการใช้ parabolic S A R เข้าช่วยดูการ pull back แล้วไปต่อค่ะ จากรูปนะคะ ไมดี้จะวาดสวิงให้เพื่อนๆดูนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ กราฟมีการวิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ย่อลงนะคะ ตรงนี้คือ pull back นะคะ จะเห็นว่า S A R อยู่ข้างบนนะคะ นั่นคือ pull back ลง ต่อมานะคะ พอ parabolic S A R มาอยู่ข้างล่างนะคะ กราฟวิ่งขึ้นไปอีกนะคะ แล้วพอเม็ด S A R นะคะ เปลี่ยนมาอยู่ข้างบนเนี่ย มันคือการ pull back ลงนะคะ เนี่ยแหละค่ะ การที่เราจะหาจังหวะที่กราฟมีการ pull back นะคะ เราสามารถที่จะใช้ การเปลี่ยนทิศทางของ parabolic S A R เข้าช่วยได้ค่ะ ทีนี้นะคะ เพื่อเพื่อนๆเข้าใจแล้วนะคะ ว่ากราฟเนี่ยมันมีการ pull back โดยการที่เราสามารถดูด้วย parabolic S A R ที่เปลี่ยนนะคะ จากเดิมเนี่ย ถ้าเป็นกรณีเทรนขึ้นนะคะ กราฟวิ่งขึ้นเนี่ย parabolic S A R อยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ แต่จังหวะที่ pull back คือ S A R มาอยู่ข้างบนนะคะ ก็สลับนะคะ ทีนี้นะคะ จังหวะที่เราจะเข้าเทรดเนี่ย เราจะเข้าเทรดเมื่อ S A R มีการ pull back นะคะ แล้วเปลี่ยนจาก pull back เนี่ยมาอยู่ข้างล่าง นั่นคือพร้อมแล้วที่จะขึ้นต่อนะคะ นั่นก็คือการเทรดกรณีเข้า buy นะคะ ก็คือให้ S A R อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ S A R pull back นะคะ ก็คือกราฟ pull back นะคะ ก็คือ S A R อยู่ข้างบนแล้วนะคะ มีเข้าเทรดนะคะ เมื่อเกิด parabolic S A R อยู่ข้างล่างเม็ดแรกนะคะ นั่นก็คือกราฟมีแนวโน้มที่พร้อมจะไปต่อค่ะ
ทีนี้นะคะ step ต่อมานะคะ step สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเป็น step การเข้าเทรดแล้วนะคะ แล้วก็การตั้ง ที พี แล้วก็ เอส แอล นะคะ หรือว่าการกำหนด risk ต่อ reward ratio นะคะ จากรูปค่ะไมดี้เห็นแล้วนะคะว่านี่คือลักษณะของ up trend นะคะ อี เอ็ม เอ fast อยู่เหนือ slow นะคะ แล้วก็ parabolic S A R นะคะ มีการวิ่งเป็นลักษณะของอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนนะคะ สลับไปมาค่ะ ให้เราหาจังหวะที่จะเข้า order buy นะคะ เมื่อ S A R pullback จบแล้ว แล้วก็เม็ด S A R มาอยู่ข้างล่างเป็นเม็ดแรกนะคะ อันนี้นะคะเป็นแท่งเทียนนะคะ ที่เม็ด S A R อยู่ข้างล่างเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วสามารถปิดในลักษณะของ bullish candle ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยแท่งนี้นะคะจะเป็นแท่งเทียน confirm นะคะ ในการเข้า order buy ค่ะนะคะ ก็คือครบสองเงื่อนไขนะคะ ก็คืออันแรกเลยเนี่ย S A R อยู่ข้างล่างเม็ดแรกนะคะ แล้วก็เกิด bullish candle นะคะ ที่สามารถยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ fast ได้นะคะ เข้า order buy ทันทีค่ะเพื่อนๆแล้วตั้ง stop loss นะคะ ที่ใต้ของ low นะคะของแท่งเทียน confirm นี้นะคะ บวกระยะ spread นิดนึงนะคะ ดังนั้นนี่ก็คือ เอส แอล นะคะ ทีนี้การกำหนด ที พี นะคะ เราสามารถกำหนดได้ขึ้นอยู่กับ risk ต่อ reward ratio ของเรานะคะ อันนี้คือ อาร์ อาร์ หนึ่ง เท่านะคะ แล้วก็นี่คือ อาร์ อาร์ สอง เท่าค่ะ ค่ะก็เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆกับกลยุทธ์การเทรดสองแบบนะคะ นั่นก็คือการเทรดแบบ Breakout นะคะ หรือว่าจุดเริ่มต้นของเทรนนะคะ แล้วก็การเทรดแบบที่สองเนี่ยก็คือการเทรดแบบ Trend Following นะคะ ก็คือการใช้การ Pullback นะคะ
ทีนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกลยุทธ์การเทรดสองแบบนะคะ นั่นก็คือการเทรดแบบ Breakout เทรนหลักนะคะ เพื่อเปลี่ยนเป็นเทรนตรงกันข้ามนะคะ และกับกลยุทธ์ที่สองนั่นก็คือเป็นกลยุทธ์การเทรดแบบ Trend Following นะคะ หรือว่าเป็นการเทรดแบบ Pullback ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบกลยุทธ์นี้นะคะ บางครั้งเนี่ยไม่มีเวลาที่จะเฝ้าจอนะคะ ในจุดที่กราฟมีการเปลี่ยนแท่งเทียนขึ้นมาพอดีนะคะ เราก็ ไมดี้นะคะก็ได้พัฒนานะคะเป็นระบบช่วยเทรดนะคะ ที่จะมาช่วยเพื่อนๆเฝ้านะคะ ในการเกิดแท่งเทียนครั้งต่อไปนะคะ เพื่อดูเพื่อมาช่วยเรานะคะ ในการดูสัญญาณนะคะ แล้วก็หากมีจุดที่เป็นตรงตามเงื่อนไขนะคะ ของการเทรดแบบสองกลยุทธ์นี้นะคะ อี เอ นะคะ หรือว่าระบบเทรดอัตโนมัติเนี่ยก็จะสามารถที่จะช่วยเพื่อนๆในการเข้าออเดอร์ได้ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ถ้าหากสนใจนะคะ อี เอ ที่ ไมดี้ ได้พัฒนาอยู่นี้นะคะ ก็สามารถที่จะ inbox นะคะ มาคุยกับ ไมดี้ ได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ MMChannel นะคะ ก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกๆคนไปก่อนแล้วนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตาม ไมดี้ มาโดยตลอดเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ กับการเทรด forex นะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงแฮปปี้เบิกบานนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ